ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seal M SEA กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปสุ่มแตงโมกัน 3,000 ชิ้น ตั๋วเปิดสุ่ม 30 ใบ อย่างละ 10 ใบ จะเป็นยังไงบ้างนั้น และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าในการที่เราจะฟาร์มหาแตงโมไม่ง่ายเลยนะ ผมก็ต้องเอาอีกตัวหนึ่งไปตีมอนเลเวล1เลเวล3เพื่อให้ได้แตงโมมา เพราะว่าถ้าเราเอาตัวละครสายตีใกล้ไปมันจะค่อนข้างลำบากในการกว่าจะไปถึงมอนคือในการที่เราจะ bot หาแตงโมเนี่ยไม่จำเป็นว่าเราต้อง bot monster เลเวลสูง เรา bot monster เลเวล1เลเวล3เลเวล4หรือเลเวล5พวกนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับมีโอกาสที่เราจะได้รับหมด แต่สำคัญน่าจะอยู่ที่สัตว์เลี้ยง การที่เรามีสัตว์เลี้ยงและมี skill นักขุดโสม และอัปเกรดไปในเลเวลสูงๆก็จะเพิ่มโอกาสการได้รับให้เยอะมากขึ้น ถ้านักขุดโสมยังอยู่ที่เลเวล1ก็จะใช้เวลาในการ drop ค่อนข้างนาน คนที่เขาไปสร้าง ID ใหม่ แล้วเขาไปเปิด bot ทิ้งไว้ 10-20 ตัว แล้วก็ไปเปิดสุ่มหาตัวละครที่คนอยากได้แล้วก็ขาย ID กัน ก็ใช้เวลาฟาร์มกันเป็นวันอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ที่เขาให้ไปฟาร์มเพื่อให้ได้แตงโมแบบนี้เขากลัวคนสร้าง ID ใหม่แล้วก็มาเปิดสุ่มแบบนี้เนี่ยนะครับอยากได้ของฟรีในการเปิดก็ต้องมีความอดทนในการ bot อะไรประมาณนั้น ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเปิดสุ่มกันดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง คือแตงโมมันไม่สามารถเอาใส่คลังได้ ถ้าเรา bot ฟาร์มตัวไหน เราก็ต้องเก็บให้ครบแล้วก็มาเปิดตัวนั้น ฉะนั้นในส่วนนี้ก็ คิดดูดีๆนะครับ bot ให้ครบไปเลยแล้วค่อยมาซื้อเปิดที่หลัง ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันแล้วกันนะครับ แต่ผมเนี่ยขอโดนก่อนเลย เอาส่วนหลังสีส้มต้องมาแล้วล่ะ ใช่ไหมส่วนหลังสีส้มขอหน่อย มาดูสีว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยลงมาจากฟ้าปึ้ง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 โอ้โหสีม่วงสองรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะแตกเปล่าเปิดไปเด้งหน่อยเขย่าหน่อย เขย่าหน่อย เรียบร้อยครับ สีม่วงสองก็คือสีม่วงสอง <laughs> นอกนั้นสีฟ้าหมดเลย lollipop ขี damage หางแดงด้วยนะเฮ้ยแบบนี้ไปลุ้นสัตว์แล้วกันนะครับ ขอให้ได้คิสเนะอยากได้มากเลยคิสเนะน้องจิ้งจอกต้องมาแล้วล่ะคิสเนะมา กดไป ส้มส้ม สัตว์เลี้ยงพิเศษมีกรอบ ฟ้าแค่สอง <laughs> นอกนั้นเขียวรอลุ้นแล้วกันนะครับ เผื่อจะได้ฟ้าคิสเนะร่างแรกก็ได้ มา นี่สินะความเป็นจริงความเป็นจริงบางทีเราก็รับไม่ได้อะไรครับนี่ลองเปิดกล่องสุ่มกันดูหน่อยแล้วกันนะครับ เฮ้ยมาอยู่ คิซึเนะโอเค ต้องอย่างนี้สิครับ <laughs> มาได้จากกล่องอันนี้ก็ไม่ได้แย่นะสัตว์เลี้ยงพิเศษต้องมีครับไม่มีไม่ได้เดี๋ยวเวลานั้นเราก็ต้องมาอัปเกรดเลเวลของเขานะครับแล้วก็ทำการ EVO แต่เรากลับมาตัวหลักเพื่อเอาของรางวัลปลอบใจกันสักหน่อยดีกว่านะครับนั่นก็คือตัวเปิดสุ่ม costume <laughs> ขอเลย costume ระดับ mythic ต้องมาแล้วล่ะครับเปิดไปแบบ10 mythic โผล่ไหมสีทอง มาเป็น costume ม่วงเยอะอยู่นะครับอันนี้น่าจะได้ลุ้น ขอเด้งหน่อย นิ่งสนิทเลย <laughs> เฮ้ยแต่ costume tiger สวยอยู่นอกนั้นดูทรงแล้วผมว่าน่าจะได้ย่อยก็ไม่เป็นไรครับสุ่มต่อยังมีเศษพวกนี้อาจจะออกก็ได้นะเปิดทีละใบสองใบไม่แน่สีฟ้าเป็นสีม่วงไม่มีเหรอสีส้มเป็นสีทองส้มไปอีกม่วงเป็นส้มปิ้งนิ่งครับมีล็อกขาด้วยสีฟ้าว่าไงเปิดไปก็ออกยากอยู่นะม่วงขาฟ้าปกติแล้วก็อีก2ใบ ไข่แล้วก็ส่วนหลัง วาคิรี่ เฮ้ยคิสเนะตรงนี้ก็มาโอเค <laughs> มา2ตัวเลยนะ <laughs> บทจะมาก็มา ก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่เขายังมีรางวัลปลอบใจให้ ต้อง2ตัว อย่างน้อยก็เกลือไม่สุดถือว่าได้อยู่ของฟรีนะเอาอะไรมากแต่ผมมาลองใส่ชุด costume เสือตรงนี้ดูก่อนดีกว่านะครับขอลองดูหน่อยเฮ้ยน่ารักเกินไปแล้วนะครับแต่นั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้าฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย